เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วางก่อนวางก่อนได้วางก่อนได้ ไปแล้วใส่แล้วเหรอจับแล้วใส่ครับร้อนหน่อย เพื่อนตัวนี้ใหญ่มาก
ไม่จับอ่ะ จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยหลุดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
เดี๋ยวไม่เยอะผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ตัวนี้ใช้ได้สวย ใช้สวย
จบเลย
โอ้ยหลุดพอดี โอ้โหหลุดพอดีเลย
หลุดพอดีใส่น้ำก่อนยังไม่อยากเลยเธอ มาดูหมึกเกาะมันตัวแรกของนั่นเอง ก็ที่มันตัวแรกก็ว่าผมก็เพิ่งลงเบ็ดนะครับตา ถ้าผมลงเบ็ดก่อนนะก็รู้อยู่ อย่างนี้เขาเรียกอะไรไหนหมึก
โอ้ยเอามือดันหน่อยมือดันหน่อยนี่ใบหูกวางครับเนี่ยโอ้ยเอาละ
ถือเยอะๆกินหิน
หินครับ
โอเคครับเพื่อนๆหมึกเกาะมันไซส์ประมาณ 3-4 ขีดจ้าตัวนี้